อยากมีที่ดินเพื่อการเกษตรเหมาะสำหรับปลูกปาล์ม ที่ตรงนี้มีเนื้อที่รวม 1 ไร่ 43 ตารางวา ที่เนี่ยอยู่ติดถนนลาดยางแบบนี้เลย ก็ห่างจากถนนหลัก
สี่เลน
เป็นถนนสี่เลนเนี่ยซึ่งเป็นเส้นระหว่าง สายบุรีมาทางปอเนาะซายะ หรือโรงเรียนศาสนศึกษาเนี่ยเข้ามาในซอยตรงนี้เข้ามาจากนู้นมาเนี่ยประมาณ 800 เมตร เข้ามาตรงนี้เข้ามา 800 เมตร ก็ที่จะอยู่ติดถนนลาดยางแบบนี้เลย ซึ่งข้างๆเนี่ย คือที่มันจะเป็นตรงนี้นะที่เป็นตรงนี้ตรงที่รกๆเนี่ยครับแต่ว่าข้างๆเนี่ยเขาเริ่ม ขุดร่อง ยกร่องแล้วก็เริ่มมีการปลูกสวนปาล์มซึ่ง มันจะทั้งสองฝั่งเนี่ยคือฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นเขาก็ปลูกปาล์มเหมือนกันนะแล้วก็ด้านหลังก็ปลูกปาล์มซึ่งที่ตรงนี้เหมาะมากที่จะปลูกปาล์มเพราะว่า มันจะมีน้ำอยู่แล้วก็เราสามารถที่ยกร่องแล้วก็ปลูกปาล์มตรงนี้เลย ซึ่งเส้นนี้มันสามารถเข้าไปทะลุไปฝั่งถนนสีเลนเลยนะไปทางตะบิ้งอ่ะ พิกัดตรงนี้มันจะอยู่ที่ ตำบลตะบิ้งเขาเรียกว่าเปีย อยู่ตำบลตะบิ้ง อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีปอเนาะสายะ หรือโรงเรียนศาสนศึกษา แล้วก็ทางไปจากนี้ไปที่ สายบุรีเนี่ยประมาณโล ได้ไหม
3 กิโล
ประมาณ 3 กิโล ก็เหมาะมากที่เราจะทำการเกษตร
แล้วก็ที่ดินอยู่ติดถนนเลย
ก็ที่เนี่ยที่ดินตรงนี้เป็นโฉนดแล้ว นะเอกสารสิทธิ์นี่เป็นโฉนดซึ่งแยกเรียบร้อยแล้ว มีเนื้อที่1ไร่43 ตารางวา ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ
ราคาเท่าไหร่ไหม
ราคาเนี่ยถูกมากราคาเพียงแค่ 250,000 บาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้สามารถคุยกันได้อีกเราสามารถคุยแล้วก็ต่อรองกันได้อีกนะครับ ก็ถ้าสนใจที่ตรงนี้ทักไปพอลีมาได้เลยนะครับ หรือติดต่อเบอร์ 080 037 6517 หรืออีกเบอร์หนึ่ง 080 600 0688 ทักมานะครับบาย